Welcome back to LWC Super Champ, ladies and gentlemen, heading straight into bout number 5 this evening at 123 pounds. Introducing our first fighter here. He is from the blue corner, 26 years of age, standing 175 centimeters tall, with a record of 37 fights, 27 wins. Please put your hands together for Abdi Fatah Khalif from Finland. และคู่ชกจากมุมแดงอายุ 34 ปีจากอยุธยาประเทศไทย สูง 167 เซนติเมตรชกมาแล้วถึง 92 ไฟต์ชนะ 55 และเสมอ 2 ขอเสียงปรบมือต้อนรับยอดวิทยาแสงมณีมวยไทย from Thailand. และกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคุณบุญเลิศแก้วพิทักษ์
มันกันต่อครับกับ LWC Super Champ ครับคู่นี้เป็นคู่ที่ 5 พิกัด 123 ปอนด์กำหนด 3 ยกครับยอดวิทยาแสงมณีมวยไทยพบกับอับดิฟาทาคาลิฟจากฟินแลนด์
พ่อของกัปตันล้านวิวนะครับคนนี้ครับ วิทยาอนุภาพครับชื่อจริงของเขา วิทยา แสงมณีมวยไทย วัย34ครับ167 92 55 36 แพ้ 1ครับ จากกรุงเก่าครับจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เจ้าของฉายาซ้ายกรุงเก่าแล้วครับยอดวิทยาครับ วันนี้มาเจอกับนักมวยจากฟินแลนด์ครับอับดิฟาทาคาลิฟครับ วัย 26 ปีสูง 175 เซนติเมตรในทีมงานของท็อตมวยไทยครับ นี่เป็นแชมเปี้ยนของประเทศฟินแลนด์ด้วยนะครับเป็นทั้งคิก boxing และก็มวยไทยซะด้วย ไม่ธรรมดาครับรายนี้
คนนี้ประสบการณ์โชคโชนอยู่แล้วนะครับ ความนิ่งจะสยบความสด ความไวได้หรือเปล่าเดี๋ยวติดตามครับ ทอดมวยไทยก็ฟิตซ้อมอยู่ที่เดียวกับโชคดำรงโชคบันแสนครับเมื่อสักครู่ครับ กรรมการบุญเลิศครับบนเวที
โอ้โหดูแกเกี่ยวคอเลยครับทางด้านของคาลิฟ เป็นเสี่ยวเป็นเกลอกันเลยครับ
พี่โชติใจจันทร์ทำหน้าที่อีกครั้งหนึ่งครับโชติบางแสนตัวแทนของทอสมวยไทยครับตัวแทนของเสียสองนะครับ โชติดำรงก็ออกมาเชียร์เพื่อนร่วมค่ายนะครับ
ด้านขวามือก็ทีมงานของท็อตมวยไทยนะครับ ถอดมงคลให้กับคาลิฟ มาดูกันครับคู่นี้ครับ123 ปอนด์ครับ ความเก่าประสบการณ์ที่กางเกงสีแดงยอดวิทยาครับ ความใหม่ความสดอยู่ที่อับดิทาฟาคาลิฟจากฟินแลนด์ครับ
เป็นมวยซ้ายนะครับทางด้านของ คาลิฟโอ้ยแทงเลยครับ
โอ้โหแทงสวนครับ
แทงสวนเลยนะครับ ไม่มีกลัวครับโอ้ยเรียบร้อยครับหลับเลยครับ
เต็มหน้าครับ
ก้านคอหรือเปล่าครับ เดี๋ยวต้องดูว่าเป็นก้านคอด้วยหรือเปล่านะครับโอ้โห หลับกลางอากาศเลยครับ แม่รอภาพช้าสักครู่ไวมากนะครับ เตะซ้ายต่อยซ้ายครับ นี่ครับเผลอไม่ได้จริงๆครับแม่ฟื้นแล้วนะครับ แพทย์สนามขึ้นไปดู กดกระโดงคางดูว่าเป็นอย่างไรครับ
โอ้โหจำชื่อไว้ให้ดีเลยครับ
นี่แหละครับนี่แหละครับ อันตรายมากครับน้องมวยชาวต่างชาติ แม่ตีไข่แตกแล้วครับ ทอสมวยไทย นี่ครับไม่รอไม่รีอะไรทั้งสิ้นเลยครับดูดีๆนะครับ โอ้ยน่าจะเป็นก้านคอครับ เป็นก้านคอครับคุณมารุตเลยหัวไหล่ไปแล้วนะครับ ดูครับ นี่ครับ
โอ้โห
เข้าเต็มคอเลยครับแล้วตามด้วยหมัดครับ แม่ช็อตนี้ยังบังอยู่ครับ หลายๆมุมมาเลยครับยังมีเวลาครับไม่เป็นไรครับ ช่วยกันดูครับ เป็นไม้คู่นะครับ ต้องกลับไปช็อตแรกครับช็อตแรกน่าจะเห็นชัดที่สุดครับ ไม่เป็นไรครับไปที่แมทธิวดีนก่อนครับเดี๋ยวมาว่ากันใหม่ครับ
And ladies and gentlemen, bout number 5 here has ended abruptly in the very first round. In spectacular fashion, we have here our winner by way of knockout in round number 1 from the blue corner, Finland, Abdi Fatah Khalif. สุดจริงๆครับโอ้